เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม คือปณิธานอันแน่วแน่ที่โรงเรียนบ้านพูนสุข ประชานุกูล ได้ยึดมั่นเป็นแนวทางในการพัฒนามากว่า 60 ปี นับตั้งแต่ก่อตั้งโรงเรียน โรงเรียนบ้านพูนสุข ประชานุกูล ตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ก่อตั้งโรงเรียนเมื่อพุทธศักราช 2499 บนเนื้อที่ 29 ไร่ เป็นโรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็ก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ปรัชญาของโรงเรียน สุวิชาโน ภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ สีประจำโรงเรียน แดงขาว แดงหมายถึงความเข้มแข็ง ความสามัคคี และความมีวินัย ขาว หมายถึงความรัก ความเจริญงอกงามอันบริสุทธิ์ ยิ้มทักทาย ไหว้สวย เป็นอัตลักษณ์ และจัดการศึกษาส่งเสริมสุขภาพ เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านพูนสุข ประชานุกูล จัดการศึกษาได้มาตรฐาน สืบสานวัฒนธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนบ้านพูนสุข ประชานุกูล จัดการเรียนการสอนภายใต้การบริหารงานของนายประพันธ์ ลาดนอก ผู้อำนวยการโรงเรียน และทีมงานคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาอีก 11 ท่าน ปัจจุบันเปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนักเรียนทั้งสิ้น 104 คน มีอาคารเรียน 2 หลัง มีห้องคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องนาฏศิลป์ และแปลงสาธิตการเกษตร เป็นแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียน ในการบริหารงานของสถานศึกษา โรงเรียนบ้านพูนสุข ประชานุกูล ได้จัดโครงสร้างการบริหารงาน 4 ด้าน คือ การบริหารงานวิชาการ การบริหารงานบุคลากร การบริหารงานงบประมาณ และการบริหารงานทั่วไป การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ตามจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ดังนี้ ด้านสุขภาพ จัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตของนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมโภชนาการนักเรียน กิจกรรมส่งเสริมความแข็งแรงทางร่างกาย และความสามารถด้านกีฬา จัดทำข้อมูลสุขภาพนักเรียน จัดกิจกรรมแก้ปัญหายาเสพติด โดยร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านสมองและการเรียนรู้ จัดกิจกรรมแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของนักเรียน กิจกรรมการรู้เรื่องการอ่าน คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ที่สอดคล้องตามแนวการประเมินผลพิซซ่า จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการเรียนรู้การใช้ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ด้านคุณธรรมจริยธรรม จัดกิจกรรมส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ปฏิบัติตามหลักศาสนา ส่งเสริมค่านิยมหลัก 12 ประการ จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการมีจิตสาธารณะ ด้านทักษะชีวิต จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ทักษะอาชีพอย่างเป็นรูปธรรม ส่งเสริมความสามารถด้านอาชีพตามความถนัดของนักเรียน กิจกรรมเสริมสร้างความตระหนักรู้และเห็นคุณค่าในตนเองและผู้อื่น กิจกรรมส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจและแก้ปัญหาอย่างสร้างสรรค์ กิจกรรมส่งเสริมการจัดการกับอารมณ์และความเครียด กิจกรรมส่งเสริมการสร้างสัมพันธภาพที่ดีกับผู้อื่น การบริหารงานบุคลากร ครูทุกคนเป็นคนดี มีความรู้ ความสามารถ จงรักภักดี มีวัฒนธรรม และรับผิดชอบ โดยจัดกิจกรรมอบรมพัฒนาการรักษาวินัย คุณธรรม และจริยธรรม มาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการพัฒนาตนเองตามสมรรถนะหลัก และสมรรถนะประจำสายงาน เป็นแบบอย่างที่ดี จงรักภักดีต่อองค์กร มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเกิดผลการปฏิบัติงานที่ดี โรงเรียนมีการวางแผนอัตรากำลัง สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา มีการอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เป็นประโยชน์ต่อการจัดการศึกษา ครูทุกคนจัดการเรียนการสอน วัดและประเมินผลได้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ มีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ใช้ข้อมูลในการวางแผนการจัดการเรียนการสอน มีการวิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด โดยใช้ระดับพฤติกรรมการเรียนรู้ของแต่ละตัวชี้วัดเป็นเป้าหมายในการจัดการเรียนการสอน มีการวางแผนการสอนตลอดแนว ตลอดปีการศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด ใช้สื่อ อุปกรณ์ เทคโนโลยี เครื่องมืออำนวยความสะดวก ที่ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ แก้ปัญหาที่เกิดจากการเรียนการสอน โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน ผู้บริหารต้องอยู่ประจำหน้าที่ประจำสถานศึกษา ผู้บริหารมีการบริหารจัดการภายในสถานศึกษาเต็มศักยภาพและเต็มเวลา มีการนิเทศภายในและให้คำปรึกษาแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการเยี่ยมชั้นเรียนอย่างสม่ำเสมอ การบริหารงบประมาณ ด้านการเงิน การบัญชี และพัสดุ มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศเพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุ มีการจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา มีระบบการควบคุมดูแล บำรุงรักษา และจำหน่ายพัสดุ รายงานผลการตรวจสอบพัสดุประจำปีต่อผู้บริหาร หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง การวางแผนการใช้พัสดุครุภัณฑ์อย่างคุ้มค่า มีการจัดทำบัญชีทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์เป็นปัจจุบัน มีการรับเงิน การเก็บรักษาเงิน และการจ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ มีการจัดทำระบบบัญชีการเงินถูกต้องตามระเบียบ และเป็นปัจจุบัน จัดทำรายงานทางการเงิน และงบการเงินเป็นปัจจุบัน ด้านงบประมาณ มีแผนพัฒนาการจัดการศึกษาระยะ 3-5 ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ มีโครงการ กิจกรรมสอดคล้องกับนโยบาย กลยุทธ์ และจุดเน้นของสพฐ สพป.บุรีรัมย์เขต 3 มีการประเมินและรายงานผลการใช้จ่ายงบประมาณ และการระดมทรัพยากรและการลงทุนเพื่อการศึกษา การบริหารงานทั่วไป บริหารโดยยึดประโยชน์ผู้เรียน สถานศึกษา ประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ โรงเรียนมีการจัดทำแผนการพัฒนาการจัดการศึกษา และใช้แผนเป็นเครื่องมือในการบริหารงาน กำหนดวิสัยทัศน์ เป้าหมาย การพัฒนาสอดคล้องกับสภาพปัญหา และความต้องการของชุมชน ยึดหลักธรรมาภิบาล ผู้บริหารมีการบริหารจัดการโดยยึดหลักการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน โดยคำนึงถึงความถูกต้อง ตามระเบียบกฎหมาย ยึดมั่นในหลักคุณธรรม ความถูกต้องดีงาม ความโปร่งใส สร้างความไว้วางใจซึ่งกันและกันของบุคลากรในสถานศึกษา มีความรับผิดชอบต่อสถานศึกษา ใช้จ่ายงบประมาณและการลงทุนโดยคำนึงถึงความคุ้มค่า และใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีจิตบริการ และการสร้างเครือข่าย สถานศึกษาจัดโครงสร้างการบริหารงานอย่างเป็นระบบ และมีคณะกรรมการรับผิดชอบอย่างชัดเจน ส่งเสริมกระบวนการทำงานเป็นทีมแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการบริหารการศึกษาโดยใช้เครือข่ายการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ และให้บริการทางการศึกษาแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง คนดีได้รับการยกย่อง สถานศึกษาส่งเสริมให้ขวัญกำลังใจ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สร้างแรงบันดาลใจในการปฏิบัติงาน ส่งเสริมยกย่องชมเชย มอบเกียรติบัตร โล่รางวัลให้กับครูและบุคลากรที่มีผลงานดีเด่น เชิงประจักษ์ สถานศึกษามีแนวทางส่งเสริมและยกย่องเชิดชูเกียรติครูและบุคลากรทางการศึกษา ใช้ ICT สนับสนุนการบริหารจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดการเรียนรู้ ใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ผู้บริหารสามารถใช้เทคโนโลยีในการนิเทศติดตาม การบริหารงานในสถานศึกษาได้อย่างเหมาะสม ใช้เครือข่ายการพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ จัดทำวารสาร จุลสาร เว็บไซต์ หรือสิ่งที่เกี่ยวข้อง เผยแพร่กิจกรรมหรือกิจการของโรงเรียน จากการดำเนินการทำให้นักเรียนมีพัฒนาการในการเรียนดีขึ้น รักการเรียนรู้ และเรียนรู้อย่างมีความสุข โรงเรียนได้รับรางวัลในระดับต่างๆ และได้รับการรับรองจากการประเมินของสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพ สมศ. รอบ 3 โรงเรียนบ้านพูนสุขประชานุกูล ต้องขอขอบพระคุณผู้ปกครองทุกท่าน ที่ได้ให้ความไว้วางใจ ส่งบุตรหลานเข้าศึกษาในรั้ว แดงขาว ให้พวกเราได้ดูแล เราจึงขอตั้งปณิธานว่าจะดูแลบุตรหลานของท่านเป็นอย่างดีที่สุด และดำรงไว้ซึ่งปณิธานที่ว่า เรียนดี กีฬาเด่น เน้นวินัย ใฝ่คุณธรรม อย่างมั่นคงตลอดไป